ไปต่อกับเรื่องต้องระวังนะครับ อย่างการหลอกลงทุนขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ ล่าสุดมีกลุ่มแม่ค้าออนไลน์บอกว่าถูกโกงเงินไปรวมกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คุณอธิวัฒน์สิริกังวานวงศ์เพจกล้าที่จะก้าวพร้อมด้วยตัวแทนผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนนะครับ เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปราม หลังถูกตัวแทนขายสินค้าประเภทเสริมความงามโกงเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท แต่บางคนเนี่ยนะครับมีการถูกโกงเงินไปบางคนที่โกงเงินไปเนี่ยยังใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายนะครับ แล้วก็บอกว่ามีการกลัวว่าคู่กรณีออกนอกประเทศไปแล้ว ทางด้านของคุณชนทิชาอารีหนึ่งในแม่ค้าออนไลน์ผู้เสียหายบอกว่ามีการซื้อขายกับบุคคลดังกล่าวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเป็นเวลา หก เดือนสูญเงินไปกว่า สอง ล้านบาท บุคคลนี้มีพฤติกรรมหลอกให้ลงทุนโดยผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook ส่วนตัวทำให้โปรไฟล์ตัวเองเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับก็มีการลงรูปบ้านรูปรถรวมถึงเรื่องของธุรกิจส่วนตัวทำให้เกิดความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ